ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
มาส่งกำลังใจให้กับเจมส์หนุ่มแม่กลองยอดกตัญญูวันนี้เจมส์จะโค่นแชมป์เพื่อคว้าทุนไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้ครอบครัวได้อย่างที่หวังหรือไม่ มาเอาใจช่วยเขากันครับ
อ๋อ ตอนแรกฟังก็ทำไมอายุ17เรียนม.3 มันเกิดจากอาการป่วย
ใช่ครับ
รู้ตัวตอนม.2 เหรอครับผม
หนูรู้ตัว
เอ้ยตอนป.2
ใช่ครับ
อ๋อมันอาการมันเป็นยังไง
ก็เหมือนจากที่คุณแม่เล่าให้ฟังครับตอนมันเริ่มเป็นมาตอนอายุ2ขวบครับจะมีเป็นตุ่มขึ้นตรงคางเล็กๆเหมือนฝีครับ
อ๋อ อ๋อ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 
แล้วแม่ก็เหมือนพาไปหาหมอที่ราชบุรี
อืม
เขาก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาลศิริราชครับ
อืมอืมปรากฏว่านั่นคืออาการอะไรฮะ
เป็นแบบเกี่ยวกับกระดูกอักเสบครับหรือว่าชื่อในทางการแพทย์คือ CRMO ครับ
อ๋อกระดูกอักเสบ
ใช่ครับ
หายากไหมอาการแบบนี้
เขาบอกว่า1 ใน 100ครับ
1 ใน 100อ๋อ
ใช่ครับ
อาการทางกายเรามันจะปวดตอนที่เราจำได้ตอนป.2
ใช่ครับ
คือมันปวด
ใช่ครับมันแบบปวดแล้วมันแบบมันมีช่วงหนึ่งแบบเดินไม่ได้ครับแบบมันลามไปหมดเลย
มัน อ๋อมันมาเอามันไปทางกระดูกถูกต้องไหมฮะมันทรมานมากตอนนี้ทุกยังต้องปักเข็มตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุก 2 อาทิตย์นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ 80% แล้วมันมีโอกาสจะหาย
ใช่ครับ
100% ไหม
มีโอกาสครับเพราะว่าเดี๋ยวอายุ20ต้องไปผ่าตัดตรงเหล่าคางครับ
อ๋อต้องไปผ่าตัดมันจะมีการผ่าตัดที่จะช่วยให้หาย 100% ได้
ใช่ครับ
ขอให้การผ่าตัดปลอดภัยและราบรื่นนะขอให้
ขอบคุณครั
สะดวกโยธินเลยไปกันสบายๆแบบว่าผ่าตัดราบรื่นโอเคนะเอาล่ะเมื่อก่อนมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
บ <chuckles> ขอบคุณครับ ใช่ครับ
เปิดตั้งแต่เราอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ9ขวบครับ
ประมาณ9 ขวบ
ใช่
ตอนนั้นเราช่วยงานที่บ้านหรือยัง
เหมือนแม่ไม่อยากให้ไปวุ่นวายครับเพราะว่าเหมือนแบบกลัวก๋วยเตี๋ยวมันลวกแล้วมันจะเจ็บตัว
อ๋ออ๋อ ก็จะเจ็บตัวมันมีช่วงมันเปิดได้ยาวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงแรกมันมีช่วงอู้ฟู่
ใช่ครับแบบขายดิบขายดีมาก
อ๋อแล้วมันมา ล้มเหลวตรงไหนมันต้องเลิกกิจการไปเพราะอะไร
ก็เหมือนช่วงนั้นมันเป็นแบบเริ่มต้นช่วงโควิดครับ
อ๋อ
ก็เลยหลังจากนั้นก็แบบขายไม่ได้จากแบบ ขายได้เยอะก็แบบ ขายได้ประมาณ500เองครับ
จากก็วันธรรมดาขายได้เท่าไหร่
พันขึ้นครับ2,000 บ้าง 3,000 4,000
1,000 2,000 โอ้โหไปถึงขนาดนั้นได้เลย
ครับ
แล้วมันเหลือ500
ครับ
โอ้โห คุยกับแม่หน่อยฮะคุณแม่ครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ แม่ตอนนั้นมันจากยอด 4,000 มันไต่ลงมา500นี่ใช้เวลากี่วันน่ะ
ใช่ค่ะ ก็วันต่อวันน่ะค่ะ ไม่ได้ค่าตัวค่ะ แล้วขาดทุน
วูบลงมาเลยเหรอภายในวันสองวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยื้ออยู่นานไหมแม่จนกว่าจะปิดร้านไป
นานมากเลยค่ะ
ก่อนหนี้ขึ้นไหมการยื้อ
ก็แบบไม่ไหวก็เลยปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมแม่ครอบครัวถึงตัดสินใจไปสมัครทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวอีกครั้ง
ก็มีแบบ นายกที่บ้านอะค่ะ เขาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็แนะนำมา คือจะได้ค่าตัว500ก็เลยไปอะค่ะ
ต่อต่อคน
คือเราไม่ต้องลงทุน ก็ไปตั้งร้านให้เขาทำก๋วยเตี๋ยวให้เขา
เรามีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราเซียนอยู่แล้วเรื่องนี้เราทำมาเป็น10
ใช่ค่ะ
ปีมันสบายมาก
ใช่ค่ะ เขาก็เลยให้ไปทำร้านเพื่อนเขา ก็เลยไปกัน
ตอนนี้ แม่พร้อมเปิดเพราะแม่มีทักษะเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ขาดแค่ทุนอย่างเดียวใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แม่จะรู้สึกยังไงบ้างถ้าเกิดร้านมันได้ ผมไม่ต้องถามให้จบ แม่ยิ้มขึ้นมาเลย มันจะดีมากใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับลูกบ้าง
ก็อยากให้สู้ให้เต็มที่ จะได้มีทุนเปิดร้านของตัวเองค่ะ
ขอบคุณครับแม่ครับ เอาละความหวังครั้งใหม่ของครอบครัว พร้อมสู้ไหมครับ
พร้อมครับ
เป็นไงบ้างพี่เต้
ก็ ต้องชมคุณแม่นะครับแล้วก็น้องเจมส์เนาะเพราะว่า ทุกครั้งที่เต้มอง แม่ของน้องเจมส์แล้วก็น้องเจมส์เวลาสัมภาษณ์เขาจะยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลย เหมือนว่าแบบเป็นคนสดใสมากนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็อยากจะให้น้องเจมส์ ตั้งใจให้ทำเต็มที่ ทำเต็มที่นะครับ เพราะว่า มีความฝันอะไรก็ ความสามารถอะไรก็แสดงให้ออกมาให้เต็มที่ เชื่อว่าถ้าเราทำอะไรออกมาเต็มที่แล้ว ผลตอบแทนมันก็จะออกมาดีแน่นอนครับผมสู้ๆครับ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
พี่เอิญครับเป็นไงครับน้องเจมส์
วันนี้พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเจมส์นะคะ ทำให้เต็มที่นะคะไม่ต้องกดดันนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณคร
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณครั
บั
บ เราไม่ต้องกลัวนะเราเป็นนักร้องโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ในระดับโรงเรียนนี่เราเป็นนักร้องนำ
ใช่ครับ
เรียกว่าระดับไหน
ตัวท็อปเลยครับ
ตัวท็อปเลยเหรอในฝั่งนักร้องชายนี่เราตัวท็อปเลย
ใช่ ใช่ครับเพราะมีผู้ชายคนเดียว
มีกัน
<laughs>
<laughs> เอาล่ะตัวท็อปขอโชว์พลังความเป็นตัวท็อปหนึ่งบทเพลงต่อหน้าคนทั่วทั้งประเทศเพลงนั้นคือเพลง
รักคุณยิ่งกว่าใครครับ
จากเจมส์ครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดก่อนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้ โอ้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  รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณครับ
น้องเจ เฮ้ยสมกับเป็นตัวท็อปวัยมัธยม เวลาเขามองนะเขาไม่ได้มองคนดูนะเขาไม่ได้มองกรรมการนะเขามองระดับแบบเวทีมัธยมอะมองตรงนี้ มันน่าจะมีเด็กม.1 ม.2 เชียร์ก็อยู่ใช่ไหมเวลาก็จะมีกองเชียร์อยู่ข้างล่าง
ประมาณนั้นครับ
ระดับเวทีเนี้ยมองไปเงี้ยจะเจอเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ
แล้วเวลาเจอคนเต้นข้างล่างเธอจะคึกกว่านี้
ใช่ครับ
<laughs> ออกทรงนั้นออกทรงนั้นเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างตัสครับผม
ก็สำหรับน้องเจมส์นะครับก็ลีลาเหลือล้นนะครับลีลาเหลือล้นนะครับแล้วก็อารมณ์เพลงมาเต็มครับ สำหรับตั๊ดก็เป็น อีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับน้องเจมส์แล้วก็คุณแม่นะครับก็หวังว่าวันนี้ ไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นไงครับพี่ไทยครับ
เจมส์นะครับ จริงๆเลือกเพลงได้กับเข้ากับ character ของเจมส์เองนะ แล้วก็เจมส์ก็ร้อง groove ดีด้วยแต่วันนี้มันมีปัญหาเรื่องเดียวคือ ต่ำ เจมส์ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่สูงเจมส์ก็ไม่ค่อยถึงแล้วมีเนื้อผิด ใช่ไหมท่อนสุดท้ายสองเที่ยวเลยท่อนแรกเอ๊ะเห็นมีอาการที่ใช่เนื้อไหมเนื้อมันหายไปหน่อยท่อนที่สองพี่ไทยเลยจับดู หนูแต่งเนื้อเองเลย ใช่ไหม
ครับ
มาแนวอัจฉริยะซะแล้ว
แล้วเนื้อเพลงเข้าถามครูสลาเอ๊ะเนื้อผิดเปล่าครูสลาบอกไม่ทันได้ยิน เก่งมากแต่งเนื้อเองแล้วได้เข้ากับเพลงด้วยเราบอกเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่า โหหลอกได้แม้กระทั่งกรรมการนะคนเนี้ย สุดยอดอ่ะ วันนี้พี่ไทยรู้เลยว่าเราไม่แม่นเนื้อกับ มันเหมือนเพลงเราไม่ฉ่ำกับมัน นะครับเดี๋ยวรอตัดสินแล้วกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่แอนครับ
ค่ะวันนี้ก็ภาพรวมมันก็ว่าน้องเขามีลีลาที่จัดจ้านดีนะ <laughs> ดูแล้วก็สนุกตอนนี้พี่ไทยหันมาถามว่าเนื้อผิดหรือเปล่ามีเถียงแทนนะไม่ผิด <laughs> คือว่ามันไง มันแล้วก็เคลิ้มไปอะไรอย่างงี้นะคะก็สนุกดีอาจจะมี ความไม่มั่นใจที่ให้เห็นบ้างมีอยู่แล้วก็ ด้วยเสียงที่เรายังไม่ฉ่ำกับเพลงนี้เท่าที่ควรนะคะแต่ก็เป็นคนร้องเพลงเก่งค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณสลาครับ
ในความเป็นน้องเจมส์ที่ครูประทับใจนี่คือ ครูชอบความเบิกบานของหนูลูก หันดูน้องเจมส์แล้วก็หันไปดูคุณแม่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือรอยยิ้ม เป็นหัวใจที่แข็งแรงมากนะ เจอเรื่องราวที่มันแบบ เขาเรียกว่าเจอแจ็คพอตด้านลบ เป็น1 ใน 100ที่เราต้องเป็นโรค ที่เราไม่อยากเป็น แต่เจมส์ก็พูดไปยิ้มไปได้ตลอดเลยดูเหมือนว่านอกจาก ที่เห็นตรงหน้าและดูในวิดีโอก็ดูเหมือนว่าหนูเป็นที่รักของเพื่อนๆเลยนะลูก มีวิธีสู้รบกับภายในตัวเองได้ดีมากแล้วก็แสดงออกแต่ด้านบวก ทั้งที่เจอเรื่องเยอะแยะเลยนะลูกอันนี้ชื่นชมตรงนี้ลูกก็หวังว่าหัวใจแบบนี้แหละ มันจะพาเจมส์แล้วก็คุณแม่และครอบครัวก้าวข้ามทุกอุปสรรคได้ ส่วนการร้องเพลงภาพรวมนั่นแหละ มันได้อารมณ์มันได้ความสนุกมันเห็นความเบิกบานสมเจตนาที่เพลงนี้อยากให้เป็น นี่คือสิ่งที่เจมส์ทำได้ในวันนี้นะลูก หนูกล้าแสดงออก หนูกลบเกลื่อนสิ่งที่ไม่มั่นใจได้อย่างเนียนที่สุด
เงียนกิฟ
<laughs> นี่คือสิ่งที่เก่งมากมันเป็นสัญชาตญาณของศิลปินเลยนะที่อยู่กับเจมส์ลูก แต่ส่วนจุดอ่อนนอกจากจุดที่พี่ไทยเห็นซึ่งครูไม่ทันนะ เพราะว่าในขณะที่ดูเจมส์ร้องเพลงครูคิดอะไรไม่รู้เกี่ยวกับตัวหนูนี่แหละ ทำไมเขายิ้มได้ทำไมเขาเบิกบานได้ครูวนเวียนอยู่แต่อย่างนี้ ก็เลยไม่ได้จับ รายละเอียดด้านการ ถูกหรือไม่ถูกของเนื้อร้องแต่จะจับได้ในแง่ของจุดอ่อนก็คือคำควบกล้ำลูก ไม่ค่อยเป๊ะหนึ่งไม่มีอย่างได้กลิ่นอย่างนี้ก็เป็นได้กิน แต่บางทีมีแต่ผิดรอลิงเป็นรอเรืออย่างนี้ <laughs> มันสลับด้านกันอยู่ยังไม่เป๊ะเรื่องของควบกล้ำ และก็เรี่ยวแรงพอถึงกลางๆเพลงอาจจะเป็นลังเลเนื้อก็ได้หรือแรงไม่ดีก็ได้มันจะเหนื่อยลงเหนื่อยลง แต่ท้ายๆมาก็ฟื้นขึ้นมาอีกนะ เพราะฉะนั้นทำยังไงมันจะเสถียรเพราะสัญชาตญาณในการเป็นศิลปินอยู่ในตัวเจมส์นะครับสู้ต่อไปลูก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มาถึงหน้าที่ของแชมป์2สมัยหนูนาพี่สาวคนโตที่ขอสู้เพื่อน้องชายวันนี้เธอจะรักษาตำแหน่งแชมป์เพื่อเข้าไปหมุนวงล้อสะสมเงินทุนการศึกษาให้น้องชายเพิ่มเติมได้หรือไม่มาลุ้นไปพร้อมกันครับ
สาวสระบุรีตอนนี้เรียนกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
กลับบ้านบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะก็มีทำงานร้องเพลงแทบทุกอาทิตย์ค่ะก็เลยไม่ค่อยได้กลับ
หนูจะทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลิกงานดึกไหมคะ
ก็หนูจะออกจากหอช่วง1 ทุ่มแล้วก็กลับอีกทีไม่เกินตี 1ค่ะ
จะรับแค่นั้น
ใช่ค่ะ
จะรับไม่เยอะไปกว่านั้น
ใช่ค่ะ
คิดถึงแม่บ้างไหมอ่ะ
คิดถึงมากค่ะ
หายทำให้หายคิดถึงกันยังไง
ก็แม่เขาจะชอบวิดีโอคอลมาหาบางทีก็แบบชอบทักมาซ้ำๆถ้าเราไม่ตอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
บางทีแบบตอนเย็นเขาก็จะถามเราว่าแบบเรา ได้อะไรกินข้าวอะไรเงี้ยค่ะบางทีเขาทำกับข้าวเขาก็ถ่ายส่งมาให้หนูดูใช่
อือ ซึ่งไม่รู้จะทำทำไมนะให้เราอยากกินนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอาหารคุณแม่มันน่ากินที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่บ้าง
ค่ะก็ คิดถึงแม่มากแล้วก็รักแม่มากๆแบบ อยากกินส้มตำฝีมือแม่
เอาล่ะวันนี้พร้อมสู้ต่อนะคุณแม่ดูอยู่หนึ่งบทเพลงฮะเพื่อไปต่อเพลงนั้นคือเพลง
วันที่ได้คำตอบค่ะ
เชิญฟังครับ
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักกว่าเดิมที่ซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ
หนูนาครับผม เป็นยังไงบ้างพี่ดำถามพี่ดำแล้วกัน
ครับก็ผมว่าหนูนานี่เป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มี อะไรพิเศษในตัวมากเลยพี่แฟง ก็วันนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้น้องครับ น้องเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆครับ
ขอบคุณขุนกวีศรีอุดรครับผม
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงครับพี่ไทยธนาวุฒิสุดหล่อ
หนูนาสำหรับเพลงนี้นะครับ ช่วงเสียงต่ำดีขึ้น นะครับเลือกเพลงได้ไม่เป็นภาระเท่าไหร่แต่พี่ไทยเห็นปัญหาอันหนึ่ง เวลาเราร้อง ทุกคำมันเหมือนคำตัวสะกดมันไม่คม ส่วน อีกอันคือตีความผิดอย่างแต่สุดท้ายไม่เป็นไปร้อง มันเหมือนมันไม่จริงกับอันเนี้ยท่อนสุดท้ายที่ดนตรี มันมีแค่ชิ้นเดียว เราไปตีความอีกอย่างไปร้องยิ่งเบาขึ้นมันยิ่งไปใหญ่ แล้วก็เรื่องเอื้อน บางทีเอื้อนได้ ไม่สุดเหมือนเขาไอ้คำว่า ด้วยซ้ำไปเนี่ยมัน มีปัญหาคำว่าซ้ำไป มันในใจมันเอ๊ะลังเลจะออกแบบเหมือนเขาหรือเปล่าใช่ไหมหรือยังไงไหนเราลองให้ฟังสิ
วันนี้รักกว่าเดิมได้ซ้ำไป
มันไม่ชัดแล้วมัน คือถ้าเราไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีอื่น
เอาให้ได้
เอาให้ได้ก็ <laughs> หาวิธีอื่นที่เอาให้ได้หรือออกแบบใหม่แต่พี่ไทย คือหนึ่งเลยเราร้องไม่ชัด แล้วมันก็เลยฟังแล้วมันดูเอ๊ะ มันเลยดูไม่กินใจไม่ พอมันไม่ชัดแล้วมันตีความยากอะนะ ต้องพูดให้ชัดร้องให้ชัดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่แอนครับเชิญครับ
ฟังหนูนามาหลายวันแล้วนะหลายเพลงแล้ว ก็ยังคือแอนว่ามันเป็น pattern ไปหน่อยลูกคือถ้าเกิดเราก็เคยร้องตามงานตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีแบบมันยืนตรงแนวไปมันก็จะดูน่าเบื่อไปนิดนึงคือบางทีเราก็สามารถใส่อารมณ์ใส่ feeling ให้มันแบบออกมาทางร่างกายได้ด้วยอะไรเงี้ยถ้า feeling มันออกมามากกว่านี้มันอาจจะทำให้แบบ อารมณ์เพลงแล้วก็ เสียงมันสว่างขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะโดยรวมก็จะประมาณนี้อยากให้แบบพัฒนาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร บเชิญคุณสลาครับ
การร้องเพลงข้อดีคือเหมือนว่าเพลงนี้ร้องได้ความมั่นใจกว่าทุกเพลง และก็ดูอยู่ในโหมดของนักร้องมืออาชีพมากกว่าทุกเพลงที่เคยร้องมา ส่วนจุดอ่อนก็ยังเป็นเรื่องเดิมคือพอร้องไปแล้วมันมีความอึมครึมในแง่ของ วิธีการออกเสียงมันไม่สว่าง นี่จะแก้ปัญหาอย่างไร เราเท่านั้นที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเวลาร้องเพลงไม่ใช่แค่ร้องให้จบนะลูกเราต้องเอาคนข้างหน้าให้อยู่ แต่ถ้าร้องแบบนี้มันเหมือนว่าทำหน้าที่ให้มันจบ เพื่อที่จะได้รับตังค์และกลับบ้าน แต่จริงๆหน้าที่ศิลปินคือต้องร้องด้วยตัวเองมีความสุขและก็คนข้างหน้ามีความสุขด้วยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนั่นแหละคือการบ้านของหนูนาครับสู้ต่อไปครับ
ครับผมคุณน้องเจมส์ครับ เอาละฮะและใครจะได้แชมป์ไปครอบครองขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับผม แชมป์ของเราทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าบทเพลงที่ผ่านมาของเธอนะฮะ แต่คู่ท้ายดูมันก็ใช่ย่อยฮะ มาทั้งลีลา และความน่ารักในวันนี้ เรามาดูกันซิว่าวันนี้กรรมการจะ ชอบแบบไหน2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากครูสลาครับ วันนี้ฮะทางด้านคู่ท้าดวลของเราเปิดก่อนฮะด้วยทั้งน้ำเสียงและลีลา ระดับตัวท็อปนี่ แชมป์ของเราก็ตั้งรับอย่างเต็มที่และผลงานวันนี้จะดีกว่าที่ผ่านมาแต่จะพอที่จะได้รับคะแนนแรกไปหรือไม่จะเป็นใครครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้ผู้ออกนำไปก่อน ได้แก่ หนูนาครับผม คะแนนที่2ขอดูจาก พี่ไทยครับ ถ้าเป็นชื่อของหนูนาแล้วก็เธอคือแชมป์สมัยที่3ทันทีฮะ วันนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เธอได้ไปลุ้นกับวงล้อเงินทุน ถ้าเป็นชื่อของเจมส์เสมอกัน1-1ฮะดูคะแนนสุดท้าย จากพี่แอนจบตรงนี้หรือต้องถึงมือนางเอก พี่ไทยธนาวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ หนูนาครับผมแชมป์3สมัยจ้า ผมชอบพี่แอน จบตรงนี้นะอย่าให้ถึงมือฉันเลย แกนครับ หนูนาจ้า เป็นไงครับแมตช์นี้ครับคุณสลา
ครูอยากบอกว่าน้องเจมส์เป็นผู้แพ้ที่น่ารักมาก วันนี้หนูสร้างความประทับใจหลายอย่างโดยที่ครูไม่รู้ว่าหนูรู้ตัวหรือเปล่านะแต่คนที่มองเนี่ยตั้งแต่อยู่ในวิดีโอและอยู่ต่อหน้าเนี่ยหนูเป็นเด็กน่ารักมากลูก มีวิธีพูดมีวิธีการสื่อสารที่เป็นผู้ใหญ่มาก คำไหนที่ไม่เหมาะที่จะพูด ก็จะใช้คำว่าประมาณนั้นครับ นี่ครูยังจำได้เลยนะนี่คือความ ประทับใจที่ครูรู้สึกได้กับเจมส์นะลูก วันนี้ไม่สมหวังแต่ครูเชื่อว่าวิธีคิดแบบเจมส์วิธีสู้แบบเจมส์จะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ครอบครัวทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ต่อไปลูก
ครับผม แล้ววันนี้ฮะโรแลนด์เนทรามอบเงินทุนกำลังใจให้ 3,000 บาทครับขอบคุณครับ ขอบอกกับทีมงานได้เลย และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์3สมัยกับวงล้อเงินทุน
เงินทุนในวงล้อสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับแชมป์สมัยที่1ถึง9แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง 10 สมัย จะมีช่องเงินรางวัล 100,000 บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ 20 นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณ 2 และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ 20 สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก 5,000 ถึง 50,000 แชมป์3สมัยไปเท่าไรดี จัดไป มา เรี่ยวแรงไปไหนหมด ตอนนี้2สมัยที่ผ่านมาสะสมไป 10,000 เท่านั้นนะเท่ากับสมัยละ 5,000 เอ๊บได้ ทำไม อยากให้ไปต่อไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากแล้วมันน่ามันไม่มีแรงพอละสะสมเพิ่มมาได้เหยียบหลักหมื่นแล้วเว้ย 10,000 บาทจ้า ทุนเดิมมี 10,000 บาทวันนี้รับทุนมาอีก 10,000 บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากเงินชัยโยอยู่ 20,000 บาทร้อนตังก็ยังชัยโย วันนี้ขอบคุณศิลปินรับเชิญของพวกเรานะตาเต้ดำและเอิญครับผม ติดตามผลงานของเขาได้กับผลงานของค่ายซองเดอร์นะครับผมเอาล่ะวันนี้ขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านนะพี่ไทยธนาวุฒิพี่แอนซิเรียมและครูสลาคุณวุฒิครับ
สวัสดีครับ
ติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กระดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้ว ให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ